สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
กวางนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ แปดสิบสอง
คอนเซปต์คาเฟ่
คาเฟ่ วันนี้เราจะมาทำตามสัญญาที่บอกคุณลูกค้าไว้นะคะ ว่าจะพามาชิมอาหารน้ำดื่มที่อร่อย และ location สวยๆ
ดีๆ ฟินๆ ไว้เช็คอินสถานที่แห่งใหม่นี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวตามเราไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
เราจะบอกว่า location ดีมาก แล้วก็สถานที่ในการเช็คอิน เป็นเหมือนแบบจุดแลนด์มาร์คใหม่ๆ
ใช่ค่ะในการถ่ายรูปเลยแบบ
นะคะ ใช่ เพราะว่า
สายแบบชอบถ่ายรูป ชอบลง
ใช่แล้ว
ไอ จีแฟชั่นเนี่ย ต้องมาที่นี่เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านบนชั้นสองของ
แปดสิบสองคอนเซปต์คาเฟ่ค่ะ
เซกคาเฟ่ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็สั่งเมนูมาค่อนข้างเยอะเลย คัดเฉพาะที่เด็ดๆสำหรับที่นี่นะคะ
ใช่ มีแบบ
อย่าง
อืม
น้ำน้ำเริ่มน้ำก่อน
ได้ค่ะ
น้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็น Dirty Chocolate นะคะ
อื ม
น่ากินน่ากินน่ากิน อันนี้จะเป็นทีรามิสุ shake นะคะ แล้วก็มานี่เลยน้ำสีสันของเรา อันนี้จะเป็น violet นั่นเอง มีสตรอเบอรี่ด้ว้ย
เย วิด้านในก็มีสตรอเบอรี่นะเอ้ย
ใช่แล้ว ชิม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 
เป็นไงคะพี่กวาง
ซ่าอร่อยมาก สำหรับเค้กนะคะ เราก็ค่อนข้างมีเค้กเยอะ แต่ว่าที่เราคัดมาเนี่ยจะเป็นแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ คือแบบ อยากให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยอะแบบนุ่มมาก
นี่นี่นี่ ตอนนี้ชื่อ เบอร์รี่บาวาเรียนนะคะ
ว้าว
ชื่อก็บอกแล้วเนาะเบอร์รี่ก็จะมีพวกสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ต่างๆเดี๋ยวลองตัดนะอ้อมลองตัดดู ตัดตัดตัด
แบบตาตาเฮ้ย
ตัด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 
โอ
ฟื
้
บนี่เนื้อจะแบบนิ่มมาก ชิมชิมอืมอร่อยไหมคะ
อืม
เป็นไงเนื้อเนื้อนิ่ม
อร่อยมากอืมมาก
นุ่มมาก
ละลายในปากเลย
ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ ต่อไปนะคะก็จะเป็น dark beer cake นะคะ
อืม ค่ะ
dark beer cake
อื ม ชื่อก็น่ากินแล้วจริง
dark beer cake แสดงว่าเขาจะต้องมีแบบมีเบียร์แน่เลยอ่ะ
ๆเบียร์แน่เลย เขาให้มาแบบ
ท้าย สุดท้ายเค้กอะไรคะ
เป็น อุ้ย เค้กอะไรนะคะ
แมคคาเดเมียสำหรับใครนะคะที่ชอบแมคคาเดเมียบอกเลยว่าดูน่ากินมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น layer ของชั้นเค้กนะคะ มีหลายชั้นมากนะคะ
ว้าวหนาจริงๆอะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ด้านบนก็จะมีแมคคาเดเมียตกแต่งไว้นะคะ
โอ้
สวยงามอ่ะน่ากิน
ลอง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  อืม
เป็นไงบ้าง หวานไปไหม
อืม อืม โอเคเลยค่ะ เหมือนแบบคาราเมล ลองชิมดูใช่ค่ะ
กลิ่นคาราเมลใช่ไหม ไม่หวานไป
อืมก็โอเคเลย
คาเฟ่ก็ใหญ่เนาะสวยนะคะ
ใหญ่มาก
แล้วก็มี
ตามที่รูปบรรยากาศที่เราให้ดูไปเบื้องต้น
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ บรรยากาศ
ค่ะ
รอบๆของคาเฟ่นะคะ ด้านนอกแล้วก็ด้านในร้านเนาะที่เราชมไปแล้วเนาะว่า
ใช่
เป็นยังไงบ้าง สวยแค่ไหน
สุดยอด
มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ได้รูปเยอะยัง
จุจุค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ใครอยากทดลองขับรถ อีซูซุ
All New Isuzu Mu-X ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ Isuzu สุขาภิบาลสาม by Bee Auto Center นะคะ อย่าลืมนะคะ Isuzu สุขาภิบาลสาม by Bee Auto Center นะคะ
บาสาม
ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณสถานที่มาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะและต่อไปนะคะ
ค่ะ
เราจะพาไปชมที่ไหน
ไปกินอะไร
อย่าลืมติดตามเพจของเราไว้นะคะ และเชิญชมตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย